สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิป เอ่อไม่ใช่รถตามสั่งแล้วรอบนี้รอบรอบนี้กูกูกูหาเรื่องใส่ตัว
คือ
<laughs> เฮ้ย
รถดีๆมีไม่เล่น
โอเคซึ่งรถคันนี้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในรถสายแอฟริกันที่จะอยู่ในหมวดของรถอังกฤษ ก็คือ eland เก้าสิบ Mark เจ็ด นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค eland คันนี้นะครับผมแรงสี่สัญชาติแอฟริกาใต้ Battle Rate เจ็ดจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถจะมีปืน Browning หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ สี่ สองกระบอกกระสุนห้ามาเจ็ดห้าสิบเป็นร่มแกนแล้วก็บนหลังคา อาวุธหลักปืนขนาด เก้าสิบมิลลิเมตร จี ที สอง Cannon ขนไปได้ ยี่สิบเก้า นัด First Stage สิบ นัด Smoke Grenade สี่ ลูก ยิงออกทีละกี่ลูก
สองดิ
สอง เออ
ถ้ายิงออกเทียสี่มันคงไม่รอดแล้วแหละ
อัตราการหมุนป้อมปืน <laughs> ชิบหายอัตราการหมุนป้อมปืน สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาต่อวิ มุมกด ลบแปด มุมเงย สิบห้า อัตราประจุกระสุน เจ็ดจุดเจ็ด วิ เป็นเบสิกที่อัพเต็ม เกราะนะครับผมก็ไม่ต้องไปดูมันก็ได้มั้ง
อืม
<laughs> พลรถสามนายจะมีผบ.พลปืนพลขับ พลปืนควบตำแหน่งพลโหลดนะครับ น้ำหนัก หก ตัน แรงเครื่อง เก้าสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สี่พันเจ็ดร้อย max speed เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับผม กระสุน สอง สามตัว สามเลยเหรอ โอ้
เออ ทำอะไรที่ไหนอ่ะ
ลูกฮีท ลูกฮีทมวลระเบิด หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม ศูนย์องศา สิบ เมตร เจาะ สามร้อยยี่สิบ สามสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หกสิบ องศา หนึ่งร้อยหกสิบ เอช อี สิบสาม มิล มวลระเบิด เก้าร้อยสี่สิบห้า กรัม ลูกสโมก โอเค เดี๋ยวเตือนก่อนว่ารถคันนี้นะครับผม มันเป็นรถแฝด ก็คือของฝรั่งเศส
อืม <laughs>
ก็คืออ่า เอ เอ็ม แอล เก้าสิบ ที่จะให้เล่นกันในฝรั่งเศส แล้วก็อิสราเอล นะครับ คันนี้รถแฝด คันเดียวกันเป๊ะ
ญาติกัน
ญาติกัน
เฮ้ยอย่าว่างั้นว่างี้นะ ตัวอังกฤษกากสุดนะโว้ย
<laughs> นะ เตอว่ามาสิ
ในหมู่เครือญาติรถอังกฤษคันนี้กากที่สุดเพราะว่าเครื่องแม่งโมไม่แรง
สไตล์อังกฤษ
เออ ในเครือญาติมันไอเฮียนี่กากสุด อ่าพูดถึง สิ่งที่เรียกง่ายๆก็คือไม่มีเกาะ
มันมีด้วยเหรอ
เอออะไรวันนั้นขับไปโจลูกเจ็ดยิงตาย
<laughs> รถดีๆ รถดีๆมีไม่เล่น
เนี่ยลูกลูกลูกเจ็ดเจาะข้างไงแยกเรียบร้อยเลยกู
รถดีๆมีไม่เล่นนะกูเนี่ย
เออเนี่ยเข้าสู่ช่วงรายการใหม่รถดีๆมีไม่เล่น กระสุน
<laughs>
กระสุนมีเท่าไหร่ขนไปให้หมดเพราะว่าไงยิงไปก็ตายห่าอยู่ดีเพราะรถมันคันแค่นี้ยิงไงก็ตาย
ใช่ แต่เห็นเล็กๆอย่างนี้เล็กพริกขี้หนูนะ ยิงยิงเมาส์เข้านะ
เอ้ ยปืนปืนแรงไงแต่ถ้าเกิดพี่อยากคอนเทนต์เนี่ยอยากอยากเป็นมังสวิรัติเป็นเดสมอนดอนนะพี่เนี่ยคันเล็กๆใช่ไหมไม่ต้องขนลูกปืนไปขนไปแค่ลูก smoke ยิง smoke คอยซ่อมให้เพื่อนนี่เกาะหลังแม่งแล้วน่ะทีมเวิร์กนั่นแหละวิธีหาตังค์
แล้วก็อันสิ่งที่เป็นอันตรายกับรถคันนี้ครับผมคือทุกอย่างแม้แต่กระสุนปืนกล
ผมทำบ่อย อืม
แล้วอย่าลืมว่า
ลมปลาอากาศกันได้แค่นั้นแหละ
ไม่อย่าลืมว่าไอ rate เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ย อากาศยานส่วนใหญ่ที่จะไปเจอนะครับผม ซะส่วนใหญ่จะเป็นลูก ยี่สิบ มิลกันหมด
อืมลูกสิบสองยังยิงตาย
ถ้ากับว่าถ้าเกิดมันเห็นเราแล้วโผล่แต่หลังคาเราตาย ดีไม่ดีอีกเครื่องแรงหนึ่งก็ยิงเราตาย
อืมโดน บี ดี ห้า ยิงเม็ดเดียวร่วงเพราะฉะนั้นกระสุนพกไปเยอะแค่ไหนโอกาสตายก็เท่าเดิมนั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
first stage ก็ช่างของมัน
เออ นะครับ ซึ่งรอบนี้ไอเตอร์ก็จะหยิบของผมไปด้วย โดยที่จะไม่ได้หยิบอังกฤษไป แต่ <laughs> แต่ก็ชิบหายเหมือนกัน
รถคันเดียวกันเลย
คันเดียวกันแต่เป็นสาขาเยรูซาเล็ม <laughs> ซึ่งอิสราเอลกับฝรั่งเศสตัวเดียวกัน สเปคเดียวกัน ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสตายแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
<laughs> นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคันนี้แล้วก็ถ่ายของอิสราเอลด้วย เพราะว่าสเปคมันก็ต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่โดยรวมคือเละเทะเหมือนเดิม
อืม
อืม
แรงม้าเท่าไหร่นะ
คันนี้เก้าสิบ
เฮ้ยทำไมคราวนั้นกูโมไม่เท่ากันวะ
อยู่เท่าไหร่
เออเก้าสิบเหมือนกันเอ๊ะทำไมคราวนั้นกูโมไม่เท่ากัน max speed เท่าไหร่
เก้าสิบ
เอ้ยกูเก้าเอ็ด
<laughs> สุดวิ่งสุดเท่าไหร่ อันนี้แรงขึ้นไอ้รอบเครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย อันนั้นเท่าไหร่
สิบมันเจ็ดเหมือนกันเออแต่ไอ้เฮียนี่ max speed เยอะกว่า
ทำไมกูวิ่งทำไมกูวิ่งได้เร็วกว่าวะ
กูจะไปรู้เหรอกูว่ากู up driver เต็มนะ
<laughs> เหี้ยเอาแล้ว
ไอ้เย้ย
คอนเทนต์
เอาเลย
คอนเทนต์
คนละเกียร์นะเออคนละเกียร์แหละไอ้เอาเกียร์อิสราเอลมาใส่เกียร์เกียร์แอฟริกา
<laughs> ซึ่งก็
สัตว์เอ้ย
จะไปดูกันว่าความชิบหายระหว่างผมกับน้องเขาใครจะเละเทะกว่ากัน
แล้ว แล้วแล้วที่หาคือตัวสเต็กคนละที่กัน
เออ แต่ก็ตายเหมือนกันนะ
อืม
นั่นแหละ
โอ้
แต่อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้มันเล็กพริกขี้หนู ก็จริงๆ เพราะว่าตอนที่ผมปั่นยิว แล้วเป็นรถซีรีส์ เอ็ม แอล เก้าสิบ ก็ เล่นห้องซิมสนุกมาก
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครหาเจอ
แล้วมาดูกันว่ารอบนี้ซิมกูเล่นได้หรือเปล่า อ่า
มันมีครั้งหนึ่งไอ้นี่ไปเจอตัว เอ็ม แอล เนี่ยแหละเก้าสิบ
โอ้เชี่ยเล่นไม่ได้
แม่งจอดในจุด cap แต่ไม่มีใคร cap ได้พอแม่งจอดอยู่ไม่มีใครเห็นเว้ย คือหากันสิบคนอยู่ในจุดอะหาแม่งไม่เจอ
เตอร์ เตอร์ชิบหายแล้วอ่ะ
แม่งจอดเครื่องเนียนอยู่
เล่นห้องซิมไม่ได้
เออ
เล่นห้องซิมไม่ได้ชิบหายละ
เออตอนนี้ยัง อืมกาว
ชิบหายละ
เลียว
เรียว โอเคครับผมไป
เลียว
gameplay let's go
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
มีคนคิดเหมือนกันกับกับพี่บัตเตอร์
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
โอเคมันตายละ
ตายแล้ว คิดง่ายๆสั้นๆว่าถ้าเกิดมาเจอเรากูตาย มาเด้อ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 
เดี๋ยวนะพี่เจอไอเอสอ่ะ bye bye
する。
เตอร์อีกขั้นหนึ่งเฮ้ยมันยังไม่เห็นนะมันยังไม่เห็น
ตรงนี้เลยยิงมาเลย
เรียบร้อย
เออ
砲撃戦でも遅れは取らない。圧倒的に不利な戦況だが、私は負けるわけにはいかない。
มึงใครอ่ะ
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
เดี๋ยวยิงนี่เล่นยิงเล่นปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ กูยิงผ่านตะแกรงไม่ได้แล้วกูพีท
指揮官の指示を待つ。
ยิงเคลียร์แป๊บแป๊บนัดเดียวนัดนัดสองนัดพอละไม่ต้องยิงเยอะ
พี่ก็รู้อยู่เราโดนเจอเราตาย
<laughs> ถึงให้โลโปรไฟล์นี่ไง เครื่องบิน
คุณบิน
โอเคก็รอด
อ่ะอ่ะอ่ะไม่สอยกันเอง
เออดี
คอนเทนต์
เฮ้ยเตอร์มีคันจะผ่านซอยนี้
指定の目標に攻撃を
พี่แต่ทำไมมีเสียงบีเอ็ม
แพตตัน
集中するんだ。
พีอยู่ข้างล่างเราอะ
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
เออเดี๋ยว เกเรมบีเอ็มพีไป แพตตันคอมมานเดอร์ตาย
บี เอ็ม พี ผ่านไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
โอ้จริงติดเสาไฟไอ้สัตว์
待機中。
ไอ้เหี้ยกูกูกูไม่ได้ไล่เบาเออยิงไม่ทันใครเลย เย้ยเป็นโรคเสพติดเทคโนโลยีพี่
ข้างเราเหรอ
ใช่
指定の陸上施設に火力を
บี เอ็มพี
มาเดอร์แท็กแตก
集中するぞ。命中だ。
โอ้ยไม่มีมุมอีกถอยออฟ บี เอ็น พี ก่อนไป
เออ
อันนี้อะไรเนี่ย
指定の目標に攻撃を集中するんだ。終わりだ。
ยูสามเจ็ด
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
โอเค
圧倒的に不利な戦況
กลับบ้านลงไป
だが、
กันเดอร์เอนจินได้อยู่วะ
私は負けるわけにはいかない。
ได้อยู่ได้อยู่ เอส ยูห้าเจ็ดขีดสอง
装甲を貫通した。
เออ
สวย
ไอ้เหี้ยแก๊งไอ้จิ๋ว
ไอจิ๋วกู้ชาติปะเนี่ย
โอ้ยแต่ แต่แม่งดันถึงจุดซีแล้วพี่
ไม่ใช่กู้ชาติกูเหี้ยกูแบงค์ให้ผ่านเครื่องบิน
しまった。援護を頼む。
ไปอะพี่กู
ไอ้เหี้ย
วิเกิร์หนึ่งไม่มีฮีท กระสุนมันกาก
ซาบอทเถอะไอ้เหี้ยพอ
ซาบอยิงไปไม่ตาย
โอ้ยซาบอทโหดอยู่ ปืนร้อยห้าเนอะ
ไม่มันไม่ตาย
กูเคยเล่นแล้วกูเคยเล่นแล้ว
อย่าเปรี้ยว
เป็นกูเปรี้ยว
โอ้พี่ก็ดูด้วยเกาะพี่ไซส์อะไร no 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 รถอะไรวะ เอออย่าบอกพี่กูเปรี้ยวกูแม่งไฮกาว อ๋ออูเดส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 
เรียบร้อยแพทเทอร์สอง
装甲を貫通した。
เฮ้ย ทีสี่สี่
私たちが優勢だ。
ทีสี่สี่ไอเตอร์
このまま全力で
ไอเตอร์ เฮ้ยปืนแตกปืนกูแตก
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
เตอร์ปืนกูแตก
無茶しすぎた。
ช่วยกูด้วยครับ
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
ไอ้เอ้ย แม่งอ่อนแอ
戦況は不利。
ปืนกูแตกปืนกูแตกปืนกูจะไม่แตก
อ่อนแอ
これはここからだ。
ชิปหาย
ล้างล้าง
感謝する。
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันช่วยไม่ได้
ปืนกล
อะไรอยู่วะเนี่ยโอ้
พี่
ยักษ์แผ่นยักษ์ไทเกอร์นอนเพนอีกลูกฮีทกู
กูโดนกระสุน ไอ้ตอนกูโดนยิงอ่ะลูกปืนใหญ่มันทะลุเลย เออลูกปืนใหญ่ที่ห้าสี่อ่ะยิงมากลางตัวทะลุแต่กูโดนปืนกลสาตาย
面白い。命中。攻撃戦でも遅れは取らない。
เฮ้อ
เออ เย้ย
待機中。
ชื่อรัสเซีย
ไอสามอ่ะไอสามปืนแตกเหลือยักษ์ไทเกอร์ แต่แย่ก็ช่างตอนเนี้ยกูอันตรายหมดอะ
อะไรก็ตามอะขอแค่แม่งมีปืนกลอะมันฆ่าพี่ได้หมด ขับชนพี่เพียงตาย
沈め。
เออ
กูเลยครั้งหนึ่งขับซิ่งซิ่งมาวิ่งหกสิบอะชนหินรอบเดียวไอ้เหี้ยกูเดี้ยงยกขัน
待機中。私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。命中だ。
โอเคยักษ์ไทเกอร์ตาย
ซัดดำไทเกอร์
เดี๋ยวเอาอาร์ตี้มาลง A นะไอสัตว์ อ่านเดี๋ยวกูเพิ่งพูดเมื่อกี้
そのままでは危険だ。戻れ。
จัดเซนเซอร์
กูเพิ่งพูดเมื่อกี้ไม่เอาอาร์ตี้มาลง A ไอ เอส สาม ที สี่ สี่ อ่า เสียงรถ
命中だ。
ด้านหน้าอะไรเอ่ย มาเดอร์ ป้อมบินไป
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
โอ้มีคนยิงมาเว้ย เคกูหลบไม่ต้องยิงกูไอสัตว์ อาโล
เฮ้ย หน้าอะไร จะเป็นเซอร์สี่ห้า ใช่ จะเป็นเซอร์สี่ห้า บึ้ม คอมมานเดอร์กันเนอร์
เอาแม่งให้ตายดิ
จะพยายาม ดิ่งพื้น เฮ้ย แบบหนึ่งขอ save ชีวิตตัวเองก่อน สัมบัติได้ที่อันตราย
โอ้เมาส์
私たちが優勢だ。
ไหนไอจิวลบเมาส์
このまま全力で押すぞ。
เดี๋ยวคิงไทเกอร์ก่อน คิงไทเกอร์ถังน้ำมัน
装甲貫通した。
เมาส์เมาส์ ทำไมเมาส์มาเร็วยังวะ
ทันเมาส์ไอ้เหี้ยเมาส์มันเมาส์มันซิ่ง
ให้กูลืมปิดหญ้าไอ้สัตว์เดี๋ยวนะปิดหญ้าก่อน ไหนวะ Grass inside ไม่ช่างหัวแม่งเดี๋ยวค่อยปิด เตอร์ตรงนี้ และเปิดวัน
แป๊บหนึ่งขอไล่เบาใส่เมาส์เออไม่เข้า บาย เจอกันชาติหน้าไอ้เหี้ย
อะไร
เหี้ย
ชิบหายแล้วไง เตอร์โน
命中だ。
ไดเวอร์โหลดเดอร์ ชิบหายจุดห้าศูนย์มันยังอยู่
しまった。足を止められたか。
บายบาย
命中。砲撃戦でも遅れは取らない。
รถอะไรขับขึ้นมาวะ
ไอ้เหี้ย ลูกฮีท ลูกฮีทเก้าสิบ เจาะข้างไอ้เจาะข้างไอ้เมาส์ไอ้เหี้ยเหลืองอ่อนเลย เหลืองอ่อนแต่เลย
แล้วเปิดคันนั้นยังอยู่หรือไปแล้ว โอเคไปแล้ว เฮ้ย
ใครมันมาบีเอ็มพี
บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี นั่นแหละ
駆逐する。
มันมองไม่เห็นนี่
<laughs>
มันมองไม่เห็น
私たちの勝利が目前だ。
ยืนโล่งๆมองไม่เห็น
だが手を抜くつもりはない。
เหี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยพุทธังบังตาสังฆังบังตาแต่ถ้าเกิดสังฆังขึ้นตาจริงน่าจะตาบอด
ตาย
全艦へ指定目標に攻撃を集中せよ。
เครื่องบิน
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินศัตรูเครื่องบินศัตรู
ฝั่งเขา โอเค ไม่ได้เล็งเรา คิดไงครับเอาปืนหลักยิงแล้วแม่งเสือกตกอ่ะ
ตกกูเคยทำ
เฮ้ย มันรอรอมันวนกลับมาดิ ลองเสี่ยงดูดิ
อย่า
ไม่วนกลับมาไหนอ่ะ
อย่า
แล้วอะไรยิงมาเนี่ย ฝั่งนู้น
เอะ
คงไม่ใช่จีผ่าใช่ไหม
ไม่รู้อะ ไม่รู้ดิ
มันจะล่อฮิลแคทอ่ะ อ่ะ กูย้ายจุดไอ้เหี้ย
จีผ่านจีผ่านรัววันนี้บอกว่าไอ้นี่ไอ้ตัว B บี ที อาร์
อ๋อ
นั่นไงแย่กูกูว่าใช่เลยเสียงปืนเงี้ยมีแม่งอยู่คันเดียว
เฮ้ยกูไม่ไปอะไรเหี้ย อันตราย
ไอ้ปืนเป็นสับปั๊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 บเนี่ย
เฮ้ย บูลด็อกบูลด็อกบูลด็อก
เฮ้ยเฮ้ยบู
บูลด็อก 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 ไอ้สัตว์โหลดเดอร์ตาย ไอ้เหี้ย ไม่ไปทั้งคันเหรอวะ อ่ะ วอลแคทลั่นละ
อะไรมา
สมาร์ท
เรา
เชี่ยละเชี่ยละ
ไม่ใช่
เชี่ยละ เชี่ยละ ลักกี้ เมื่อกี้กระสุนตกพื้นก่อนน่ะ ถ้าไม่ตกน่าจะได้อยู่
เออ
เล็งตอนปืนสายเมื่อกี้
เลือก
เสียงเครื่องเหี้ยอะไรอีก
私たちの勝利が目前だ。
เพื่อนเราไม่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนคิงไทเกอร์
だが手を抜くつもりはない。
คิงไทเกอร์ซ้ายโอ้
บายบาย
真の勇壮を見せてやる。
โห ว้าวจุดพลุละไอพี่พี่อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยหลังพี่เลยหกนาฬิกา
เดี๋ยวนะ มีคันหนึ่งมาหน้าพี่
พี่อยากซ้ายไปอยู่ในซอกเลย
กูจอดกลางทุ่งไง กูจะรอดปะ
รอดดิพี่มันขับไปแล้วมันขับไปแล้วมันขับไปแล้วคันหนึ่งนะแต่มีคันเปล่าอีกเครื่อง
陣地の防衛を頼む。陣地を防衛してくれ。
ใช้เวลาตอนเล่นเป็นควายกับการโค้ด พี่หลังหลังหลังเมาหลังเมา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 
เชียเลยอ๋อเห็นละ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 
ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวหน้ากูก็มี
ขับไป หน้าหน้าหน้า
ว้ายหันป้อมไม่ทัน โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับไอจิ๋วพริกขี้หนูคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็อิสราเอลมีไปหามาเล่นดู แต่เตือนก่อนว่าเกราะมันที่กันได้แค่ลมฝุ่นฝนก็ลูกเห็บเปิดเผยลูกเห็บไม่ก็กันไม่ได้ ก็เป็นรถ
ลูกเห็บตกทีรถหลังเป้ง
ใช่มันเป็นรถที่เล่นสนุก แต่ถ้าจะเอาไปเล่นแบบ กูจะใช้คันนี้ปั่นจน top rank คิดผิดคิดใหม่นะครับ
อ่อนแอ
ออนแอร์
รถมันอ่อนแอเกินไป
แล้วก็ แล้วก็คันนี้จะแนะนำก็คือใครที่มี quest เอ quest แบบนี้เนี่ย ที่เป็นอ่า quest ไม่ใช่เลยสักอย่าง spider แหละที่จะให้เอารถถัง rank ต่ำไปยิงชาวบ้านเขา rank มากกว่าเราหนึ่งหนึ่ง rank คันนี้ก็ถือว่าเหมาะในการเอาไปเล่นห้อง แปดจุดศูนย์ เก้าจุดศูนย์ ก็เหมาะอยู่ยอมที่มันเล็กและลูกฮีมันแรงแต่ต้องเลือกยิงด้วยเพราะว่ารถที่เราเจออาจจะเป็นอ่า ที เจ็ดสิบสอง ที่ อี อาร์ เอ ก็มาแล้ว นะ แต่ก็
อืม
สนุกอยู่สนุกสนุกใช้ได้เลยนะครับที่แน่ๆคลิปนี้ไม่ปวดหัว
อืม
happy ดี นะครับผมโอเคถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วยแล้วก็ถ้าอยากเห็นผมเอาคันไหนแปลกๆมาลงก็คอมเมนต์มา โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้เย่